กราบเรียนท่านวราวุธ ศิลปอาชาครับท่านรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์ครับท่านปลัดกระทรวงการพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์ท่านผู้ช่วยรัฐมนตรีครับและแขกผู้มีเกียรติทุกท่านนะครับรวมถึงพี่น้องสื่อมวลชนทุกๆคนครับผมเพลงรบธิติกุลดิลกครับวันนี้รับหน้าที่ในการเป็นพิธีกรวันนี้ครับแน่นอนว่าวันนี้เป็นวันแห่งรอยยิ้มเป็นวันแห่งความสุขและเป็นวันแห่งความภาคภูมิใจครับเพราะเรากำลังจะเข้าสู่พิธีเชิดชูเกียรติอาสาสมัครพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์เชี่ยวชาญด้านผู้สูงอายุดีเด่นประจำปี 2568 ครับซึ่งวันนี้จัดขึ้นในวันที่ 25 สิงหาคม พุทธศักราช 2568 ครับเพื่อเชิดชูเกียรติและประกาศเกียรติคุณแก่อาสาสมัครผู้เสียสละและทุ่มเทเพื่องานพัฒนาสังคมครับก่อนที่เราจะเข้าสู่พิธีการนะครับขอเรียนเชิญทุกท่านได้ วิดีทัศน์แนะนำการขับเคลื่อนงานของอาสาสมัครพัฒนา และความมั่นคงของมนุษย์เชี่ยวชาญด้านผู้สูงอายุขอเชิญ และขอเสียงปรบมือให้วีดิทัศน์ชุดนี้ด้วยครับ
ปัจจุบันประเทศไทยกำลังเผชิญกับภาวะวิกฤตประชากร โดยการเปลี่ยนแปลงทางประชากร เป็นมิติหนึ่งที่มีความสำคัญต่อคุณภาพชีวิตของประชากร และการพัฒนาอย่างยั่งยืนของประเทศ โดยประเทศไทยมีสัดส่วนประชากรวัยสูงอายุมีจำนวนเพิ่มขึ้นอย่างต่อเนื่อง และรวดเร็ว อัตราการเกิดน้อยกว่าจำนวนการตาย เนื่องจากภาวะเจริญพันธุ์ลดลงอย่างต่อเนื่อง ซึ่งเป็นปัจจัยทำให้สังคมไทยเป็นสังคมสูงวัยอย่างรวดเร็วยิ่งขึ้น โดยในปีพุทธศักราช 2568 ประเทศไทยเข้าสู่การเป็นสังคมสูงอายุอย่างสมบูรณ์ ซึ่งมีจำนวนผู้สูงอายุมากถึง 13.8 ล้านคน คิดเป็นร้อยละ 21.38 ของประชากรทั้งหมด และคาดการณ์ว่าในปีพุทธศักราช 2576 จะกลายเป็นสังคมสูงอายุระดับสุดยอด ซึ่งผู้สูงอายุเป็นบุคลากรที่มีการเปลี่ยนแปลงทั้งทางด้านร่างกาย จิตใจ และสังคม ซึ่งจำเป็นต้องได้รับการดูแลอย่างเหมาะสม ส่งผลให้ต้องมีการเตรียมความพร้อมรองรับกับสถานการณ์ที่เกิดขึ้น กระทรวงการพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์ ซึ่งเป็นหน่วยงานหลักในการขับเคลื่อน และผลักดันด้านนโยบายผู้สูงอายุเล็งเห็นถึงความสำคัญของการดูแลผู้สูงอายุให้ครอบคลุมในทุกมิติ และทุกกลุ่มเป้าหมาย โดยส่งเสริมและสนับสนุนการพัฒนาศักยภาพอาสาสมัครพัฒนาสังคม และความมั่นคงของมนุษย์ ให้มีความเชี่ยวชาญด้านผู้สูงอายุ ซึ่งมีบทบาทภารกิจสำคัญในการให้ความช่วยเหลือดูแล คุ้มครอง พิทักษ์สิทธิผู้สูงอายุ รวมทั้งเป็นการสร้างกลไกในการดูแลผู้สูงอายุในระดับพื้นที่ ปัจจุบันอาสาสมัครพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์ เชี่ยวชาญด้านผู้สูงอายุมีจำนวนทั้งสิ้น 64,425 คนรองรับการดูแลผู้สูงอายุครอบคลุมในทุกจังหวัดทั่วประเทศ โดยอาสาสมัครพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์ เชี่ยวชาญด้านผู้สูงอายุนั้น จะต้องผ่านการอบรมหลักสูตรการดูแลผู้สูงอายุขั้นเบื้องต้นจำนวน 18 ชั่วโมงของกรมกิจการผู้สูงอายุ ซึ่งเป็นการมุ่งหวังให้ผู้เข้ารับการอบรมได้รับความรู้และทักษะในการดูแลผู้สูงอายุอย่างถูกต้องและเหมาะสม โดยมีเนื้อหาครบทั้ง 5 มิติประกอบด้วย มิติสังคม มิติสุขภาพ มิติเศรษฐกิจ มิติสภาพแวดล้อม และเทคโนโลยี ส่งผลให้อาสาสมัครพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์ เชี่ยวชาญด้านผู้สูงอายุ สามารถนำความรู้ที่ได้รับไปดูแลผู้สูงอายุในชุมชนของตนเองได้อย่างมีประสิทธิภาพ ทั้งนี้จากผลการปฏิบัติงานอาสาสมัครพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์ เชี่ยวชาญด้านผู้สูงอายุ ซึ่งเป็นที่ประจักษ์และเป็นประโยชน์ต่อการพัฒนาคุณภาพชีวิตผู้สูงอายุจึงได้มีการมอบรางวัลเชิดชูเกียรติเพื่อสร้างขวัญและกำลังใจให้กับการเสียสละในการปฏิบัติหน้าที่ดังกล่าว นับได้ว่าเป็นการส่งเสริมสนับสนุนการเป็นอาสาสมัครพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์เชี่ยวชาญด้านผู้สูงอายุที่เป็นแบบอย่างที่ดีในสังคม และส่งผลให้ผู้สูงอายุมีคุณภาพชีวิตที่ดีต่อไปโดยอพม.หัวใจผู้ให้รวมกันเป็นหนึ่งเป็นที่พึ่งของประชาชน
ขอเสียงปรบมือให้วีดิทัศน์ชุดนี้ด้วยนะครับแสดงให้เห็นนะครับที่มาและความสำคัญในการขับเคลื่อนงานในครั้งนี้ครับและในโอกาสเดียวกันนี้นะครับผมขอกราบเรียนนายอนุกูล ปีดแก้วปลัดกระทรวงการพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์ได้กรุณากล่าวรายงานพิธีเชิดชูเกียรติในครั้งนี้ขอเรียนเชิญและขอเสียงปรบมือด้วยครับ
กราบเรียนท่านรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์ท่านวราวุธศิลปอาชา ผมขอขอบคุณท่านรัฐมนตรีเป็นอย่างสูงนะครับที่กรุณาให้เกียรติมาเป็นประธานในพิธีเชิดชูเกียรติอาสาสมัครพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์เชี่ยวชาญด้านผู้สูงอายุดีเด่นประจำปี 2568 ในวันนี้ กราบเรียนว่ากระทรวงการพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์นะครับมีนโยบายนะครับ เป็นไปตามนโยบายของท่านรัฐมนตรีนะครับที่ให้ความสำคัญ ของวิกฤตประชากรซึ่งหนึ่งใน เรื่องสำคัญก็คือ สังคมผู้สูงอายุนะครับที่จะให้อาสาสมัครนะครับเข้าไปมีบทบาทสำคัญนะครับจึงเป็นที่มาของอาสาสมัครพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์เชี่ยวชาญด้านผู้สูงอายุนะครับโดยกรมผู้สูงอายุนะครับอบรมหลักสูตรดูแลผู้สูงอายุขั้น เบื้องต้น 18 ชั่วโมงก็มุ่งหวังที่จะให้ผู้เข้ารับการอบรมนะครับมีศักยภาพในการที่จะ ครอบคลุมมิติในการดูแลผู้สูงอายุทั้ง 5 มิติไม่ว่าจะเป็นมิติสังคมสุขภาพมิติเศรษฐกิจมิติสภาพแวดล้อมแล้วก็เทคโนโลยีนะครับ ส่งผลให้อาสาสมัครเชี่ยวชาญด้านผู้สูงอายุสามารถที่จะนำความรู้ไปช่วยเหลือนะครับ ผู้สูงอายุในชุมชนอย่างมีประสิทธิภาพ ปัจจุบันนี้จำนวนอาสาสมัครพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์หรืออพม.เชี่ยวชาญด้านผู้สูงอายุมีถึง 60,425 คนในการดูแลผู้สูงอายุทั่วประเทศ ผลจากการปฏิบัติงานถือว่าเป็นที่ประจักษ์นะครับเป็นที่ยอมรับว่า อาสาสมัครสามารถที่จะปฏิบัติงานดูแลคุณภาพชีวิตผู้สูงอายุให้ผู้สูงอายุมีคุณภาพชีวิตที่ดี เป็นพลังส่วนหนึ่งของสังคม สำหรับการจัดงานในวันนี้มีวัตถุประสงค์เพื่อยกย่องเชิดชูเกียรติเสริมสร้างขวัญและกำลังใจในการปฏิบัติงานให้แก่อพม.เชี่ยวชาญด้านผู้สูงอายุซึ่งเป็นผู้เสียสละทำคุณประโยชน์ต่อสังคมนะครับมาตั้งแต่ปี 2564 จนถึงปัจจุบันเนี่ยเป็นแบบอย่างที่ดีขับเคลื่อนงานด้านผู้สูงอายุมาอย่างต่อเนื่อง หลักเกณฑ์การคัดเลือก ก็มี1นะครับเป็นอาสาสมัครออกเป็นอพม.เชี่ยวชาญผู้สูงอายุที่ปฏิบัติงานต่อเนื่องมา2 ปีขึ้นไป2เป็นผู้มีความประพฤติดี ไม่บกพร่องในศีลธรรม3สมควรถือเป็นตัวอย่างและก็เป็นแบบอย่างที่ดี4มีผลงานเป็นที่ประจักษ์นะครับในการดูแลพัฒนาศักยภาพคุ้มครองสิทธิผู้สูงอายุ แล้วก็จะต้องเป็นผู้ที่ไม่อยู่ในเรื่องของเกี่ยวกับคดีความต่างๆที่เกี่ยวกับความผิดทางอาญา โดยในปี 2568 มีอพม.เชี่ยวชาญด้านผู้สูงอายุได้รับการคัดเลือกเชิดชูเกียรติจำนวน 88 ท่านประกอบด้วยอพม.เชี่ยวชาญด้านผู้สูงอายุดีเด่นจากสำนักงานพมจ.นะครับ 76 คน และอพม.เชี่ยวชาญด้านผู้สูงอายุดีเด่นจากศูนย์ประสานงานอาสาสมัครพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์ในเขตกรุงเทพมหานคร จำนวน 12 คนผู้เข้าร่วมงานในวันนี้เป็นสมาคมสภาผู้สูงอายุแห่งประเทศไทยในพระบรมราชินูปถัมภ์ในสมเด็จพระศรีนครินทราบรมราชชนนี มีพมจ.ประธานอาสาสมัครพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์ในเขตกรุงเทพมหานครประธานชมรมอาสาสมัคร แห่งประเทศไทย ประธานชมรมอาสาสมัครเขตกรุงเทพมหานคร และประธานเขตกรุงเทพมหานคร บัดนี้ได้เวลาอันสมควรผมขอกราบเรียนเชิญท่านรัฐมนตรี ให้เกียรติเป็นประธานเปิดงานเชิดชูเกียรติและมอบแนวทางการขับเคลื่อนงานอาสาสมัครพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์ เชี่ยวชาญด้านผู้สูงอายุ มอบประกาศเกียรติคุณเชิดชูเกียรติ และเข็มเชิดชูเกียรติดีเด่นประจำปี 2568 ขอกราบเรียนเชิญครับ
เรียนท่าน ผู้ช่วยรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์ท่านปลัดกระทรวง ท่านรองปลัด ท่านอธิบดีกรมกิจการผู้สูงอายุ ท่านผู้บริหารกระทรวงการพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์และที่สำคัญครับท่านอาสาสมัครพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์ที่มีความเชี่ยวชาญด้านผู้สูงอายุนะครับและอพม.ที่อยู่ในที่นี้ทุกท่าน ก่อนอื่นต้องขอขอบคุณนะครับที่ทุกท่านได้ปฏิบัติหน้าที่ในนามของกระทรวงพม.มาอย่างแข็งขันมาโดยตลอด ช่วงระยะเวลา1 ปีที่ผ่านมาเมื่อสักครู่ <coughs> ท่านโทษครับดูในวิดีทัศน์ ก็ใจหายเหมือนกันว่าปีหนึ่งมันผ่านไปเร็วถึงขนาดนี้เชียวหรือ นี่ยังไม่ทันไรนะครับก็จะกันยายนอีกแล้ว ความเร็วในการที่พวกเราทุกคนนะครับจะเดินทางสู่คำว่าสูงอายุนั้นเนี่ยมันเร็วเหลือเกิน ตัวผมเองนะครับก็เหลืออีกไม่กี่ปีเท่านั้น หลายท่านนะครับที่เป็นอาสาสมัครพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์หลายท่านเป็นผู้สูงอายุ หลายท่านเป็นผู้ที่กำลังจะเป็นผู้สูงอายุ แล้วก็มีอีกบางท่านนะครับที่อีกพักใหญ่ครับกว่าท่านจะเป็นผู้สูงอายุ แต่ว่าไม่ว่าจะนานแค่ไหน ไม่ว่าจะอีกหลายปีไม่ว่าจะอีก2 ปีหรืออย่างไรก็แล้วแต่ นะครับแม่แจ่มใสของผมพูดอยู่เสมอครับความแก่ไม่ต้องรีบเดี๋ยวมันมาเองมาแน่นอน ฉะนั้น นะครับ บอกผมดำๆหน้าตึงๆอย่างเนี้ยฉันเป็นมาแล้ว แต่ไอ้ผมขาวๆตีนกาเยอะๆหน้าเหี่ยวๆอย่างฉันเนี่ยแกยังไม่เคยเป็น ฉะนั้นการที่พวกเราทุกคนมาทำงานนะครับด้วยใจจิตอาสาแล้วก็ที่สำคัญที่สุดมาดูแลผู้สูงอายุในสังคมไทยในวันนี้ผมเองต้องขอขอบคุณในนามของคนไทยคนหนึ่งจริงๆรวมถึงโดยเฉพาะอย่างยิ่งวันนี้ในฐานะที่ตัวเองเป็นรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์ และก็แม่แจ่มใสปีนี้ก็ย่างจะ 92 แล้ว ทำให้ การดูแลผู้สูงอายุนั้นเป็นในสิ่งที่ติดกับตัวเองติดกับใจของผมเป็นอย่างยิ่ง เพราะผมยังถือว่าแม่แจ่มใสยังโชคดีนะครับมีลูกสาวคอยดูแลอยู่ที่นานะครับดูแลแม่แจ่มใสอยู่ทุกวันมีพยาบาลคอยดูแลนะครับเวลา ไม่สบายหรือเป็นอะไรก็จะไปหาหมอหายาได้ทาน แต่ว่าผู้สูงอายุอีกหลายสิบล้านคนครับในประเทศไทย ยังไม่มีคนดูแล ยังไม่มีลูกหลานที่จะกลับมาคอยประคบประหงมดูว่าวันนี้แม่กินอะไรหรือยัง วันนี้พ่อไม่สบายหรือเปล่า หรือว่าถ้าหากว่านอนอยู่บนเตียงมีใครกลับตัวไหม จะเป็นแผลกดทับหรือไม่ ยิ่งแผลกดทับเนี่ยโอ้โหเป็นอะไรที่มันเจ็บเหลือเกิน แล้วก็มันเกิดขึ้นได้ง่ายมากสำหรับผู้ป่วยหรือว่าผู้สูงอายุที่นอนติดเตียงอยู่ ฉะนั้นบทบาทหน้าที่ของทุกท่านที่อยู่ณที่นี้แหละครับในการที่จะคอยดูเป็นผู้เชี่ยวชาญด้านผู้สูงอายุว่าผู้สูงอายุคิดอย่างไร ผู้สูงอายุต้องการอะไร ผู้สูงอายุมีกิจวัตรในแต่ละวันทำอะไรบ้างตื่นมาแล้วฉันอยากจะกินอะไร เพราะบางครั้งผมเองก็ได้ยินแม่ตัวเองบ่นนะครับไอ้หนุ่นไม่เอาไอ้นี่ไม่เอา พอคิดไปคิดมาก็บางคนก็อาจจะบอกว่าทำไมพออายุมากขึ้น ไอ้นุ่นก็ไม่ชอบไอ้นี่ก็ไม่ชอบคิดไปคิดมาอ๋อท่านกินมา90กว่าปีแล้ว นะครับไอ้ที่อร่อยทุกอย่างเนี่ยท่านกินมาหมดแล้ว นะครับไม่อร่อยท่านก็กินมาแล้วฉะนั้นกินอะไรมันก็ไม่มีอะไรตื่นเต้นไปอีกแล้ว ดังนั้นการทำความเข้าใจถึงหัวอก หัวจิตหัวใจของผู้สูงอายุนั้นนี่คือสิ่งที่พวกเรากำลังทำอยู่ การดูแลพวกเขาเหล่านั้น นะครับโดยหน้าที่กับการดูแลพวกเขาเหล่านั้นด้วยจิตใจความรู้สึกมันต่างกัน ไม่ใช่ความรู้สึกของเรานะครับแต่เป็นความรู้สึกของคนที่เรากำลังเข้าไปช่วยดูแลพวกเขาในแต่ละชุมชนในแต่ละชุมชน อีกไม่นานครับไม่เกิน10ปีจากนี้ไปประเทศไทยของเราจะเข้าสู่สถานะสังคมสูงอายุระดับสุดยอดก็คือมีผู้สูงอายุอายุเกิน60ปี เกินกว่า 25% ของจำนวนประชากรของประเทศไทย เด็กเกิดใหม่ก็น้อย คนสูงอายุก็เพิ่มมากขึ้น แล้วท้ายที่สุดใครจะมาดูแลพวกเรากันที่เวลาเราสูงอายุแล้ว คำถามที่เป็นเรียกว่าทุกคนวันนี้อาจจะยังไม่คิดถึง แต่พอถึงเวลา นะครับพอถึงเวลาบอกว่าการเตรียมตัวที่จะแก่มันเตรียมตอนแก่ไม่ได้มันต้องเตรียมตั้งแต่ก่อนแก่การจะดูแลใครการจะมีคนดูแลตัวเองหรือไม่มันต้องเตรียมตั้งแต่ก่อนที่เราจะแก่ ดังนั้นวันนี้นะครับภารกิจหรือบทบาทของท่านอพม.เชี่ยวชาญด้านผู้สูงอายุทุกท่านนั้นท่านกำลังเป็นแบบอย่างท่านกำลังเป็นตัวอย่างที่ดีให้กับอีกคนในชุมชนหลายต่อหลายพันหลายหมื่นชุมชนทั่วประเทศในการที่จะดูแลผู้สูงอายุเหล่านั้นให้เขามีชีวิตยามบั้นปลายที่ ถ้ายังแอคทีฟอยู่ถ้ายังกระฉับกระเฉงลุกไปไหนมาไหนอยู่ได้ก็จะเป็นเรื่องที่ดี แต่หลายคนก็มักจะบอกว่าฉันแก่แล้วขอฉันอยู่เฉยๆนะครับหน้าที่ของเราคือเราต้องไปขุดท่านขึ้นมาครับอย่าให้ท่านอยู่เฉยคนสูงอายุยิ่งสูงอายุเท่าไหร่ผมเชื่อว่าทุกท่านทราบดียิ่งมีกิจกรรมทำยิ่งมีภารกิจให้ทำยิ่งมีความรับผิดชอบนั่นคือสิ่งที่จะทำให้พวกท่านนั้นยังมีความ เรียกว่าตื่นตัวทั้งร่างกายทั้งจิตใจอยู่นะครับผมเคยพูดในหลายงานว่าเคยเจอผู้ใหญ่ท่านหนึ่งที่พอเกษียณอายุราชการแล้วไม่ทำอะไรเลยนะครับนั่งนั่งนอนนอนดูทีวีซื้อกับข้าวกิน ไปตลาดนัดผ่านไปไม่ถึง6 เดือนนะครับจากอายุ60กว่าๆกลายเป็นเกือบจะ70แล้วเหลือแค่นั่งน้ำลายยืดเท่านั้นเอง ดังนั้นการที่พวกเราทุกคนนั้นเข้าไปหาผู้สูงอายุในแต่ละบ้านในแต่ละชุมชนไปดูว่าท่านมีความเป็นอยู่อย่างไร โดนไอ้พวก call center โทรมาหลอกหรือเปล่าบางครั้งอาจจะไม่ใช่ call center โทรมาหลอกเป็นลูกหลานตัวเองโทรมาหลอกหรือเปล่า นะครับสิ่งเหล่านี้เป็นการที่จะทำให้คุณภาพชีวิตของผู้หลักผู้ใหญ่พ่อใหญ่แม่ใหญ่ทั้งหลายนั้นมีความสุขในบั้นปลายของชีวิต บทบาทของพม.กระทรวงพม.ของเรานั้นนะครับเรามีคนอยู่เพียงแค่กระหยิบมือเดียว แต่การที่พวกเรามีอพม.เข้ามาจากทั่วประเทศหลายแสนชีวิต 300,000 กว่าราย 370,000 รายถ้าผมจำไม่ผิดแล้ววันนี้ก็ทราบว่ามีผู้ที่มีความเชี่ยวชาญด้านผู้สูงอายุนะครับประมาณเกือบ 60,000 รายทั่วประเทศนั้นนี่คือสิ่งที่จะทำให้สังคมไทยของเราในอนาคตอันใกล้มีความเข้มแข็งมีความใกล้ชิดแล้วก็มีความอบอุ่นนะครับเพราะว่ากระทรวงพม.เราเน้นในการที่จะสร้างให้สถาบันครอบครัวมีความเข้มแข็งเพื่อที่จะสร้างบุคลากรที่มีเกราะคุ้มกันครับจากสิ่งไม่ดีทั้งหลายในสังคมไทยและการที่พวกเราดูแลผู้สูงอายุทั้งหลายเหล่านี้เป็นสิ่งที่จะทำให้คนรุ่นใหม่ได้เห็นครับ ว่าท้ายที่สุดแล้วคุณจะเป็นคนรุ่นใหม่หรือจะเป็นคนรุ่นใดก็แล้วแต่คุณหนีวัฏจักรของชีวิตไม่พ้นว่าคุณวันหนึ่งจะต้องอยู่ในสถานะที่เป็นผู้สูงอายุจะต้องช่วยเหลือตัวเองไม่ได้และจำเป็นอย่างยิ่งครับที่จะต้องมีคนอย่างเช่นอพม.ของกระทรวงพม.นั้นดูแลพวกเราดูแลคนสูงอายุกันต่อไป ดังนั้นขอเป็นกำลังใจนะครับในการปฏิบัติหน้าที่ให้กับอพม.ทุกๆคนโดยเฉพาะอย่างยิ่งในวันนี้ต้องขอแสดงความยินดีนะครับกับอพม.ที่มีความเชี่ยวชาญด้านผู้สูงอายุที่กำลังจะได้รับรางวัลเชิดชูเกียรติในวันนี้นะครับแล้วก็ขอให้เป็นตัวอย่างที่ดีครับให้กับอพม.อีกหลายๆชีวิตทั่วประเทศไทยเป็นตัวอย่างที่ดีและทำให้พี่น้องประชาชนโดยเฉพาะอย่างยิ่งในกลุ่มผู้สูงอายุที่เราดูแลอยู่นั้นรู้สึกให้ได้ครับว่ายามใดที่เห็นเสื้อสีชมพูของกระทรวงพม.นั้นนะครับอย่าไปคิดถึงธนาคารออมสินนะครับให้คิดถึงกระทรวงพม.
นะครับไม่ใช่เดี๋ยวเจอหน้านะครับอพมใส่เสื้อสีชมพูมาก็จะขอกู้ตังก่อนบอกไม่ใช่นะครับเราจะต้องเป็นที่พึ่งที่หวังของพี่น้องคนไทยที่อยู่ในแต่ละชุมชนให้ผู้สูงอายุนั้นมีคุณภาพชีวิตที่ดีในยามบั้นปลายของท่านให้ท่านมีความสุขและสิ่งเหล่านี้แหละครับที่จะทำให้ความเข้มแข็งของสังคมไทยกลับคืนมาและเดินไปข้างหน้าด้วยกันโดยที่ไม่ทิ้งใครไว้ข้างหลังอย่างแท้จริงนะครับฉะนั้นวันนี้ก็ขอเป็นกำลังใจแล้วก็ขอบคุณอีกครั้งหนึ่งนะครับแล้วก็หวังเป็นอย่างยิ่งครับว่าในปีหน้าเราจะได้เห็นบุคลากรอพมที่ได้รับรางวัลอย่างนี้นะครับเพิ่มขึ้นแล้วก็มากขึ้นทุกๆปีทุกๆปีก็เป็นกำลังใจให้นะครับและในนามของกระทรวงพมนั้นพวกเราทุกคนที่นั่งอยู่ณที่นี้ก็ขอประวารณานะครับจะดูแลความเป็นอยู่ของพี่น้องชาวอพมให้ดีที่สุดเท่าที่เราจะทำได้นะครับแล้วก็ขาดเหลือสิ่งใดขอให้บอกมาเดี๋ยวทางไม่จะเป็นท่านปลัดท่านผู้บริหารกระทรวงพมเราจะช่วยเหลือกันเต็มที่ขอให้ทุกท่านโชคดีครับและขอบคุณครับ
ขอกราบขอบพระคุณท่านรัฐมนตรีว่าการ